คำคล้องจอง ฉันคือน้ำใส ฉันคือน้ำใส หากใครดื่มกิน สิ้นความกระหาย อาบฉันแล้วจะสบาย ช่วยผ่อนช่วยคลาย หายจากร้อนเอย คำคล้องจองนี้ถูกแต่งโดยคุณสุจิตาขาวสำอางค่ะ วันนี้เด็กๆของคุณครูพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเรียนรู้กันในเรื่องน้ำค่ะ แล้วเด็กๆเคยพบเจอหรือเคยใช้น้ำที่ไหนบ้างไหมคะ หรือเราใช้น้ำไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปรู้จักกับน้ำให้มากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยคำว่าน้ำในภาษาอังกฤษคือคำว่า water ประกอบไปด้วยตัว W A T E R water น้ำเป็นของเหลว ซึ่งโดยปกติแล้วน้ำจะเป็นสิ่งที่โปร่งใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีสีค่ะ แต่เด็กๆอาจจะเคยกินน้ำหวานหรือเคยกินน้ำอัดลมมาบ้าง ที่มีรสชาติหวานแตกต่างกันออกไป มีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติ มีความซ่า ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเกิดจากการปรุงแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วสำหรับน้ำเด็กๆจะสามารถไปเจอได้ที่ไหนบ้าง หรือสถานที่แต่ละที่เราจะเรียกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สถานที่แรกก็คือ น้ำตก คือน้ำที่อยู่บนเขาแล้วไหลตกลงมาที่หน้าผา แบบนี้เราจะเรียกน้ำที่ตกลงมาจากที่สูงว่า น้ำตก สำหรับน้ำตกบางแห่งนะคะ อาจจะตกเพียงแค่หนึ่งชั้น หรือบางที่อาจจะตกหลายสิบชั้นก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือแม่น้ำ แม่น้ำเป็นทางน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ค่ะ โดยจะเป็นการรวมกระแสน้ำขนาดเล็ก เช่น อาจจะมีน้ำจากลำธารหรือคลอง ไหลมารวมกันกลายเป็นแม่น้ำค่ะ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราก็มีแม่น้ำสายสำคัญอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็คือ แม่น้ำตาปีค่ะ และลำดับต่อไปก็คือบึงหรือบึงน้ำที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ จะล้อมรอบไปด้วยผืนดินค่ะ สำหรับบึงจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ได้ หรือจะเป็นมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ได้ค่ะ และลำดับสุดท้ายก็คือทะเลค่ะ ทะเลคือแหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่ เด็กๆทราบไหมคะว่าบนโลกของเรามีพื้นที่ของผืนดินเนี่ยน้อยกว่าพื้นที่ของทะเลอีกค่ะ และนี่ก็คือแหล่งน้ำที่เด็กๆจะสามารถพบเจอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำ บึง น้ำตก และทะเลค่ะ และน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเราใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่คน แต่สัตว์และก็พืชก็จำเป็นต้องอาศัยโดยการใช้น้ำเช่นกันค่ะ น้ำเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง เด็กๆลองดูนะคะ น้ำเราไว้ใช้ตอนที่เราอาบน้ำ ไว้ใช้ตอนที่เราแปรงฟัน หรือจะใช้ในการรดน้ำต้นไม้ ในการดื่มกิน และในการทำกิจกรรมอย่างอื่นเราก็ใช้น้ำค่ะ นอกจากนี้น้ำยังมีความสำคัญกับสัตว์ที่อาศัยอยู่บนโลกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแหล่งที่อยู่ หรือใช้เพื่อบริโภคในการดื่มกินนั่นเองค่ะ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นต่อคน ต่อพืชหรือสัตว์ แล้วถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งน้ำหมดล่ะคะ ไม่มีน้ำให้ใช้อีกแล้ว จะกลายเป็นปัญหาใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่วันนี้เรามาช่วยกันประหยัดน้ำหรือใช้น้ำด้วยความจำเป็นเห็นคุณค่าของน้ำจะดีไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่เด็กๆอาบน้ำถูสบู่อยู่ หนูจะเปิดน้ำปล่อยให้น้ำไหลเปล่าๆโดยที่เราไม่ได้สัมผัสดีไหมคะ หรือแปรงฟัน แปรงฟันไปแต่ก็เปิดก๊อกน้ำไหลทิ้งไว้ เอะแบบนี้จะเป็นการประหยัดน้ำหรือเปล่า หรือจะเรียกว่าเป็นการใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองคะ คุณครู pukpik คิดว่าเด็กๆของคุณครูจะต้องมีวิธีการในการช่วยประหยัดน้ำแน่ๆเลย ถ้าหากเด็กๆคนไหนมีวิธีการเจ๋งๆ หรือคิดว่าเหมาะสมมากๆ สามารถส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ